ไบเบิลไม่บอกวันประสูติพระเยซู แล้วคริสต์มาสมาจากไหน ภาพประกอบเนื้อหา วันคริสต์มาสมาจากไหน ในปัจจุบันผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์ในหลายประเทศ หรือแม้แต่ผู้ที่ไม่ใช่ชาวคริสต์อย่างคนไทยหลายคนที่แค่อยากร่วมสนุกในวันอันรื่นเริงต่างๆ ต่างก็ร่วมเฉลิมฉลองงานวันคริสต์มาสหรือวันประสูติของพระเยซูในวันที่ 25 ธันวาคมของทุกปี แต่อันที่จริงแล้วเรารู้ได้อย่างไรว่าพระเยซูประสูติในวันที่ 25 ธันวาคม เพราะแม้แต่ในคัมภีร์ไบเบิลก็ไม่มีบันทึกเรื่องนี้เอาไว้ ในช่วงศตวรรษที่ 1 ถึง 2 พบว่าไม่มีหลักฐานใดๆที่บ่งบอกได้ถึงวันประสูติของพระเยซูได้เลย จะมีก็แต่เนื้อความบางตอนในคัมภีร์ไบเบิลที่พอจะให้เค้าโครงได้บ้าง โดยคัมภีร์ไบเบิลได้บันทึกไว้ว่า ในขณะที่คนเลี้ยงแกะกำลังต้อนแกะในยามกลางคืน ก็เกิดได้ยินข่าวเกี่ยวกับการประสูติของพระเยซู จากเนื้อความทำให้สันนิษฐานได้ว่า ในช่วงเวลานั้นน่าจะเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิหรือฤดูใบไม้ร่วง เพราะถ้าหากเป็นฤดูหนาวแกะก็น่าจะต้องอยู่ในคอกตลอดเวลา เพื่อหลบอากาศที่หนาวเย็น ดังนั้นจากบริบทดังกล่าวก็จะเห็นว่ามีความเป็นไปได้ที่พระเยซูอาจไม่ได้ประสูติในวันที่ 25 ธันวาคม หรือแม้แต่ในช่วงฤดูหนาวเลยเสียด้วยซ้ำไป ยิ่งไปกว่านั้นนักวิชาการก็ยังไม่พบว่ามีหลักฐานที่บ่งบอกถึงการเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสในยุคนั้นอีกด้วย อย่างไรก็ตามราว ค.ศ. 200 เคลเมนต์แห่งอเล็กซานเดรีย Clement of Alexandria นักเทววิทยาชาวกรีกได้บันทึกว่า ในสมัยนั้นมีการเสนอวันประสูติของพระเยซูโดยชาวคริสต์จากหลากหลายกลุ่ม แต่จากบันทึกนี้ก็พบว่าไม่มีชาวคริสต์กลุ่มใดที่เสนอให้วันที่ 25 ธันวาคมเป็นวันประสูติของพระเยซูเลย กระทั่งเมื่อเวลาได้ร่วงโรยมาจนถึงในศตวรรษที่ 4 ผู้คนเริ่มให้ความสนใจในประเด็นดังกล่าวมากขึ้น มีการคาดเดาถึงวันประสูติของพระเจ้า โดยความเชื่อเรื่องวันประสูตินี้ได้ถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่าย กล่าวคือชาวโรมันตะวันตกเชื่อว่าพระเยซูประสูติในวันที่ 25 ธันวาคม ในขณะที่ทางโรมันตะวันออกเชื่อว่าน่าจะเป็นวันที่ 6 มกราคม ความเชื่อของชาวโรมันตะวันออกดังกล่าวยังสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน ดังที่จะเห็นได้ว่าโบสถ์อาร์เมเนียนทุกวันนี้ก็ยังฉลองวันคริสต์มาสในวันที่ 6 มกราคมของทุกปีอยู่เป็นประจำ นอกจากนี้ในช่วงกลางศตวรรษที่ 4 ก็พบว่ามีหลักฐานของโรมันที่บันทึกรายชื่อบาทหลวงและสาวกศาสนาคริสต์พร้อมกับวันเสียชีวิต ซึ่งเป็นที่น่าสนใจว่ารายชื่อแรกที่พบในบันทึกดังกล่าวคือรายชื่อของพระเยซู พร้อมวันประสูติไม่ใช่วันสิ้นพระชนม์ ทั้งนี้วันประสูติที่มีบันทึกไว้ก็คือวันที่ 25 ธันวาคม จากหลักฐานและเรื่องราวต่างๆ ที่กล่าวมาข้างต้นก็จะเห็นได้ว่ามีกระแสแนวคิดเกี่ยวกับวันประสูติของพระเยซูว่าเป็นวันที่ 25 ธันวาคมเป็นกระแสสำคัญทั้งนี้คำถามที่น่าสนใจต่อมาก็คือ วันประสูติของพระเยซูทำไมจึงต้องเป็นวันที่ 25 ธันวาคม คำตอบของคำถามนี้ยังไม่มีใครรู้ได้แน่ชัด จะมีก็แต่ทฤษฎีสองทฤษฎีหลักที่พอจะอธิบายได้คือ 1. เนื่องจากวันที่ 25 ธันวาคมเป็นวันที่ชาวโรมันโบราณซึ่งแรกเริ่มเดิมทีนับถือลัทธิเพแกนหรือลัทธินอกศาสนา จะทำการเฉลิมฉลองให้กับพระเจ้าหลายพระองค์ ชาวคริสต์ในขณะนั้นต้องการจะเผยแผ่ศาสนาจึงตั้งใจเลือกให้วันที่ 25 ธันวาคมเป็นวันประสูติของพระเยซู เพื่อให้ตรงกับวันเฉลิมฉลองพระเจ้าของลัทธิเพแกน โดยเชื่อว่าวิธีการนี้จะทำให้ชาวลัทธิเพแกนจะร่วมฉลองให้กับวันประสูติของพระเยซู และเปิดใจให้กับศาสนาคริสต์มากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามนักวิชาการก็ไม่ได้เชื่อแนวคิดดังกล่าวอย่างเต็มที่ เนื่องจากไม่พบว่ามีหลักฐานทางคริสตศาสนาใดๆที่บันทึกเรื่องราวเช่นนี้ไว้เลย แต่สิ่งที่น่าจะมีความเป็นไปได้จากแนวคิดนี้คือ ธรรมเนียมในศาสนาคริสต์นั้นน่าได้รับอิทธิพลจากความเชื่ออื่นๆ โดยเฉพาะความเชื่อในลัทธิเพแกน ดังจะเห็นได้ว่าแม้แต่ต้นคริสต์มาสเองก็คล้ายว่าจะเป็นสิ่งตกทอดมาจากธรรมเนียมของลัทธิเพแกนในยุคกลาง 2. แนวคิดที่สองนี้เป็นแนวคิดจากหลุยส์ดูเชสเน่นักวิชาการชาวฝรั่งเศสในศตวรรษที่ 20 ซึ่งได้รับการพัฒนาต่อมาโดยนักวิชาการชาวอเมริกันโทมัสทันลีย์ที่กล่าวว่าพระเยซูน่าจะประสูติวันเดียวกันกับวันที่สิ้นพระชนม์ทั้งนี้วันที่มีบันทึกว่าพระเยซูโดนตรึงกางเขนนั้นก็คือวันที่ 25 มีนาคม จึงสามารถสันนิษฐานได้ว่าพระองค์น่าจะลงมาจุติบนโลกในวันที่ 25 มีนาคม และประสูติ 9 เดือนหลังจากนั้นคือวันที่ 25 ธันวาคม อย่างไรก็ตามจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีใครรู้ถึงที่มาที่แท้จริงของวันที่ 25 ธันวาคมว่ามาเป็นวันคริสต์มาสหรือเป็นวันประสูติของพระเยซูได้อย่างไร แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรนั้น วันนี้ก็ถือเป็นวันที่มีความสำคัญกับชาวคริสต์ เนื่องจากเป็นวันที่ทำให้สมาชิกครอบครัวที่กระจัดกระจายแยกย้ายกันอยู่คนละที่ ได้กลับมาร่วมสังสรรค์พูดคุยกันอีกครั้งในทุกๆปี